โอ๊ย กว่าจะนอนได้ เล่นซะเหนื่อยเลย พี่แบงค์มานี่สิ ดูลูกหน่อย
อ้าว แต่งหน้าแต่งตาซะสวยจะไปไหนเนี่ย
แหวนจะไปธุระข้างนอกกับเพื่อนน่ะ เนี่ยพี่ ลูกมันร้องอ่ะ ไกวเปลูกให้หน่อยสิ
ถ้าแหวนไปธุระข้างนอก แล้วใครจะดูแลลูก แล้วอีกอย่างพี่ก็ขายของด้วย
ใครจะดูแลลูกก็พี่แบงค์ยังไงล่ะขายของไปด้วยแล้วก็ดูแลลูกไปด้วยอ่ะ มันจะอะไรนักหนาเนี่ย
แล้วแหวนไปวันอื่นไม่ได้หรอ
ไม่ได้พี่แบงค์ต้องไปวันนี้นัดเพื่อนไว้แล้ว อะไรนักหนาก็ไม่รู้นู่นน่ะผ้าอ้อมลูกแล้วก็ขวดนมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยล่ะ อะไรกันนักหนาลูกค้าก็ไม่ค่อยมี ขายได้กำไรก็น้อยจะบ่นอะไรก็ไม่รู้ฉันไปก่อนนะ
อ้าว
เอ๊ะทำไมแหวนมาช้าจังนะ อุตส่าห์โทรมาบอกว่าให้พี่เปิดประตูรอ ป่านนี้ยังมาไม่ถึง หรือว่าอยู่กับผู้ชายคนอื่น งั้นโทรตามหน่อยแล้วกัน
พี่โทนี่ <laughs> มาแล้วจ้า
จ้า แล้วแหวนไปไหนมาเนี่ยทำไมมาช้าจัง ปล่อยให้พี่คิดถึงตั้งนาน อย่าบอกนะ ว่าอยู่กับผู้ชายคนอื่นอยู่
นี่แน่ ที่แหวนมาช้าก็เพราะว่ารถติด อีกอย่างพี่โทนี่อ่ะพูดจาอะไรมีคนอื่นแหวนอ่ะไม่มีคนอื่นหรอกนะ รักพี่โทนี่คนเดียวอีกอย่างโสดและก็ไม่มีครอบครัวจ้ะ
จริงนะ
จริงๆ
จ้า ถ้าอย่างนั้นแหวนมาช้าแบบเนี้ย ต้องโดนลงโทษแล้วแหละ เดี๋ยวจะตีแรงๆเลย
บ้าพี่โทนี่อ่ะพูดอะไรก็ไม่รู้
ถ้าอย่างนั้น เราสองคนขึ้นไปบนบ้านเนาะ
จะทำอะไรอ่ะ
เอานะ เดี๋ยวแหวนก็รู้ไปเร็ว มาสิ
สวัสดีครับ รับไก่กี่ตัวดีครับ
อันนี้น่ากินจังเลยขายยังไงคะ
ตัวละ100ครับ
เอากี่ตัวดี
ตัวหนึ่ง
เอาอันนี้ตัวหนึ่งค่ะ
รับหนึ่งตัวเนาะได้ครับ
เอาแล้วแฟนไปไหนครับทำไมเห็นขายอยู่คนเดียว
พอดีว่าแฟนผมไปทำธุระข้างนอกครับ
ขยันจังเลยนะครับ
ทำให้ขยันก็อดครับ
สู้ๆครับ
ครับผม อ้าวแหวน ทำไมเพิ่งกลับมาไปตั้งนาน
ก็คนไปทำธุระอะพี่แบงค์จะอะไรนักหนาเนี่ย
ไปทำธุระ แล้วปากไปโดนอะไรมา หัวก็กระเซาะกระเซิง
โอ๊ย ฉันนั่งวินมอเตอร์ไซค์มา มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ จับผิดอะไรหรอ
พี่ไม่ได้จับผิด พี่ก็แค่ถาม ถ้าแหวนไม่ได้ทำผิด ก็ไม่ต้องร้อนตัว
ก็ไม่ได้ทำผิดสักหน่อย แล้วข้าวของเครื่องใช้ลูกอะทำความสะอาดเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อย
โอ้ วันนี้ลูกค้าเข้าร้านเยอะหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ
เอาตังค์มา
เอา แหวนจะเอาตังค์ไปทำอะไร
แหวนจะเอาตังค์ไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งไม่ได้นะแหวน พวกนี้พี่ต้องเอาลงทุน แล้วอีกอย่าง นมลูก แพมเพิร์สก็หมดแล้ว
จะลงทุนอะไรพี่แบงค์ ของในร้านก็มีตั้งเยอะไม่ใช่หรอ ขายแล้วก็ไปซื้อแพมเพิร์สกับนมให้ลูกสิ ไหนอะเงินเอามา
แหวน
ให้แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง อะไรก็ไม่รู้ พี่ก็รู้ถ้าแหวนโมโหอะแหวนจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็หนีกลับบ้านนอกซะหรอก
แหวน แหวนเอาเงินพี่มาแหวน เอาแหวนมาพอดีเลยเดี๋ยวแหวนเนี่ยช่วยยกของไปไว้หน้าร้านให้พี่หน่อยนะ
ไม่เอาอ่ะพี่แบงค์ เดี๋ยวชุดมันเลอะ
ถ้าแหวนกลัวชุดเลอะ ก็ไปดูลูกนะ
ไม่เอาอ่ะแหวนจะออกไปทำธุระข้างนอกพอดีว่านัดเพื่อนไว้
เอา ทำไมช่วงนี้ไปหาเพื่อนบ่อยจังเลยอ่ะ
ก็คนมันมีธุระพี่แบงค์จะอะไรนักหนาเนี่ย
แปลกๆ
แปลกอะไร
ถ้าแหวนไปข้างนอกใครจะช่วยขายของ แล้วดูลูกล่ะ
ก็พี่แบงค์ไง
พี่ทำคนเดียวไม่ไหวหรอกแหวน
จะไม่ไหวอะไรพี่แบงค์แหวนก็เห็นพี่แบงค์อะขายของแล้วก็ดูแลลูกไม่ใช่หรอ แหมแค่นี้เองทำเป็นบ่น เอาเงินมา
เอาเงินไปทำอะไรอีกล่ะ
จะเอาไปจ่ายค่ารถ
พี่ให้แหวนไปไม่ได้หรอก พี่ต้องเอาไว้ทอน
ทอนอะไรล่ะเอามาให้แหวนก่อน ถ้าให้แหวนล้วงเอาอะแหวนเอาหมดเลยนะ เร็วๆสิพี่แบงค์ ไม่ต้องนับหรอก
รีบไปรีบกลับมานะอย่ากลับค่ำอีกล่ะ
รู้แล้วนะพูดมากอยู่ได้บ้านก็ต้องกลับสิ
สวัสดีครับ ไก่อบโอ่งศรีสะเกษครับ ได้ครับ สั่งไก่2 ตัว เรียบวารี30เนาะ ครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมเอาไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ บูมบูม พี่รบกวนหน่อยแป๊บนึงได้ไหม
ได้จ้ะ
จะไปไหนหรือเปล่า
ไม่ได้ไปไหนค่ะพี่
งั้นเข้ามาข้างในก่อนเร็ว ลูกสาวตื่นแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอพ่อแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพ่อไปส่งไก่ให้ลูกค้าก่อน อย่าดื้อนะครับ บูม พี่ฝากดูลูกด้วยนะ แล้วก็เฝ้าร้านให้ด้วย เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
ได้จ้ะพี่
พี่โทนี่
จ๋า
รอนานไหมคะขอโทษด้วยนะที่มาช้า
ไม่เป็นไรจ้ะสำหรับแหวนพี่รอได้ แล้วแหวนมาหาพี่ถึงบ้านเนี่ยมีธุระอะไรจ๊ะ
อ๋อต้องมีธุระด้วยเหรอถึงจะมาหาได้ที่มาหาเพราะว่าคิดถึงล้วนๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
ไหนๆแหวนก็มาถึงแล้วพี่อยากบอกอะไรแหวนอย่างหนึ่งอะ
อะไรเหรอ
พี่รักแหวนนะ
แหวนก็รักพี่โทนี่เหมือนกันค่ะ พี่โทนี่แหวนอะมีพี่โทนี่คนเดียวนะ
จ้าพี่ก็มีแหวนคนเดียวพี่ไม่มีผู้หญิงคนอื่นแล้ว ถ้าเกิดว่าทุกอย่างลงตัวหมดแล้วเดี๋ยวเราสองคนมาแต่งงานกันนะ
จริงเหรอคะพี่โทนี่
จริงสิ
ดีใจจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
แล้วแหวนจะรอนะพี่โทนี่
ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้แหวนอยู่ทานข้าวกับพี่ที่บ้านนะ พอดีพี่สั่งกับข้าวไว้อะเพื่อนพี่มาแนะนำมามันบอกว่าร้านนี้อร่อยมากแต่เดี๋ยวสักพักก็คงมาถึงแหละ
ค่ะ
พี่รักแหวนนะ
แหวนก็รักพี่โทนี่ค่ะ
นั่นไง น่าจะมาถึงพอดี
ถ้างั้นเดี๋ยวแหวนออกไปรับให้นะคะ
อ๋อไม่ต้องหรอกจ้า พี่บอกเขาให้มาส่งในบ้านนั่นแหละ พอดีพี่ขี้เกียจออกไปเอา เชิญด้านในเลยครับ
ขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาส่งไก่ช้า พอดีว่าเมียผมไม่อยู่ ไม่มีใครดูลูก ผมก็เลยต้องมาส่งเองครับ ครับ
ขอบคุณครับ เท่าไหร่ครับ
200 บาทครับ
200 บาท นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่แบงค์
คุณรู้จักแฟนผมด้วยเหรอครับ
คุณอยากรู้ใช่ไหมครับ ก็ลองถามผู้หญิงคนนี้ดูสิ
แหวน มันคืออะไรหรอ ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เออ คือ
ถ้ามันพูดยาก ผมบอกให้ก็ได้ครับ ผู้หญิงคนนี้ คือเมียผม เราคบกันมาหลายปี มีลูกด้วยกันหนึ่งคน วันนี้เขาบอกว่าเขามีธุระจะมาหาเพื่อน ปล่อยให้ผมดูลูกคนเดียว แล้วก็ขายของ สุดท้ายก็มาเจอที่นี่แหละครับ
แหวนทำแบบนี้ทำไม แหวนมาหาพี่ แหวนบอกว่าแหวนโสดไม่มีครอบครัว แล้วแหวนยังมีลูกอีก แหวนทำแบบนี้ มันไม่ต่างกับวันทองสองใจเลยนะแหวน ที่พี่บอกว่าพี่จะแต่งงานกับแหวน พี่ยกเลิก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แหวนกับพี่ขาดกัน แล้วไม่ต้องมาหาพี่ที่บ้านอีก แหวนมาทางไหน แหวนออกไปเลย
พี่โทนี่
ออกไป
แหวน พี่ไม่คิดเลยนะว่าแหวนจะทำกับพี่ได้ พี่ทำดีกับแหวนทุกอย่าง เลี้ยงลูก ซักเสื้อผ้า ทำกับข้าว ค้าขาย สุดท้าย แหวนก็หักหลังพี่ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แหวนไม่ต้องไปหาพี่อีกนะ ส่วนลูก เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง แหวนจะไปไหนก็ไปเถอะ
คุณครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าพวกคุณสองคนคบกัน แล้วก็ยังมีลูกด้วยกันอีก ผมผิดไปแล้ว คุณอย่าโกรธผมนะครับ
ผมไม่โกรธคุณหรอกครับ คุณไม่ผิด ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าเขามีครอบครัว แต่คนที่ผิด ก็คือผู้หญิงไม่รู้จักพอ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ